พบกันเพราะวาสนาจากกันเพราะโชคชะตากลับมาเพราะฟ้าลิขิตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าสิ้นปีนี้จะมีข่าวดีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ในชีวิตคุณนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้อธิษฐานจิตขอพรร่วมกันองค์พระพิฆเนศขอพรองค์พระแม่ลักษมีและหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีฝากกดติดตามด้วยนะ จะมีข่าวดีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในช่วงปลายปี อือหือ อืม มีข่าวดีจริงๆ ไพ่มีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างชัดเจนนะคะ ปลายปีนี้เนี่ยถ้ามีการเดินทางเนี่ยจะมีข่าวดีและที่สำคัญข่าวดีด้านการเงินความสำเร็จนะด้านการงานการเงินที่คุณปรารถนาไว้ไพ่สิบเหรียญขึ้นนะคะ เกณฑ์ที่จะได้คบเจอคู่ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ใครที่ต้องการซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้เป็นดวงของคุณสำเร็จสมหวังดังใจ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ